มาที่จักรวาลภาพยนตร์ไทยบ้างดีกว่าครับผมเรียกว่าเป็นจักรวาลภาพยนตร์แล้วกันหนังกวาดรายได้ไปเกินกว่า500ล้านแล้วสำเร็จมากๆสำหรับโปรเจกต์เรื่องธี่หยด ธี่หยดเป็นอีกหนึ่งในหนังไทยประสบความสำเร็จของปีที่ผ่านมานะครับอาจจะไม่ได้เงินเท่าสัปเหร่อแต่ว่าก็ไม่น้อยหน้าแล้วครับได้เงินเยอะมากๆแล้วธี่หยดก็จบแบบมีการเกริ่นเพื่อจะไปต่อครับ ธี่หยดก็มีการเกริ่นเพื่อจะไปต่อ เราคนดูก็เห็นว่า มันเกิดเหตุอะไรขึ้นตอนท้ายเรื่อง แล้วไอ้เกริ่นที่จะไปต่อเนี่ยมันจะไปยังไงแต่ว่าอย่างไรก็ตาม ทางคนทำเองเนี่ยทางคุณคุ้ยทวีวัฒน์ วันทากับทางทีมงานทางฝั่งภาพยนตร์น่ะทางสตูดิโอเองก็พูดนะครับว่ายังไงก็อยากทำธี่หยด แต่ มาคิดดีๆโอ้เรื่องมันจะไปยังไงต่อมันก็ไม่ง่ายนะครับ ผมมีโอกาสครับวันนี้เลย ผมมีโอกาสได้คุยกับคุณกิต คุณกิตก็คือคนเขียนธี่หยดฉบับนิยายต้นฉบับ ที่แกเขียนลงในพันทิปก่อนนั่นแหละครับแล้วก็มีการปรับเรื่องปรับราวทุกอย่างจนกลายมาเป็นนิยายแล้วก็นิยายเล่มนี้แหละที่ถูกเอาไปทำเป็นภาพยนตร์ แกเรียกนิยายว่าธี่หยดแว่วเสียงครวญคลั่ง ผมถามคุณกิตในฐานะเจ้าของเรื่องธี่หยดต้นฉบับเนี่ย ว่าคุณกิต ธี่หยด2เนี่ย มันมีโอกาสแค่ไหนเพราะว่าถึงเขาจะเกริ่นเอาไว้นะครับแต่ว่าโอ้โหมัน ก็ดูจะไปลำบากแล้วก็แบบแล้วเรื่องจะยังไงต่อไปมันจะ เรื่องมันจะไปต่อได้ไหมอะไรแบบเนี้ย ผมได้คำตอบจากแกครับว่า ไม่ต้องห่วงเลย ว่าธี่หยด2จะเรื่องไปทางไหนเพราะสำหรับฝั่งเรื่องเนี่ย ทุกอย่างมีพร้อมอยู่แล้ว อ่ะ ธี่หยด2จะเป็นอย่างไรและทำไมผมถึงได้บอกว่าเรื่องราวของธี่หยด2มันพร้อมอยู่แล้วเนี่ย เราไปฟังคุณกิตตอบเองดีกว่าครับจะได้เคลียร์กับเรื่องนี้อ่ะไปฟังกันครับ
ก่อนที่จะมาเป็นเรื่องธี่หยดที่เป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์เนี่ย ในส่วนต้นฉบับนิยายเนี่ยคือผมเขียนมานานมากแล้วที่เป็นภาค2เขียนมานานมากแล้วครับน่าจะประมาณ2 ปีคือทางกองบก.เขาเคยทักมาเฮ้ยเมื่อไหร่จะเขียนคือผมก็เลยแบบเขียนทีนิดทีละหน่อยสะสมไปเรื่อยโดยที่ไม่ได้ based on ภาพยนตร์เลยนะฮะเขียน based on เล่มแรกตัวนิยายอ่ะมันจะได้ไปต่อแน่นอนแต่ว่าในส่วนของภาพยนตร์นะก็คือต้องไปคุยกันก่อนคือตัวธี่หยดภาค2ก็จะมีความเขย่าขวัญ มีการคุยกันตั้งแต่เจรจาตั้งแต่แบบติดต่อเข้ามาเรื่องธี่หยดภาคแรกก็คือมีคุยกันแล้วว่าเอ้ยตัวเราคือแบบเขียนอยู่แล้วนะทางทีม ภาพยนตร์เนี่ยก็รับทราบแล้วก็โอเคก็คุยเรื่องรายละเอียดบางอย่างที่เราสามารถเปิดเผยได้ให้เขาฟังครับว่ามันจะไปในเวไหนเขาก็คงก็ต้องไปคุยรายละเอียดกันอีกทีครับจะเป็นเรื่องของการตามหา ผีชุดดำนี่แหละเพราะว่าจริงๆตอนจบของภาพยนตร์เนี่ยคือเขาจบเหมือนหนังสือนะครับก็เหมือนลุงยักษ์ไปเผาศาลแล้วก็เฮ้ยมึงกับกูเจอกันอีกแน่อะไรเงี้ยคือมันจบเหมือนหนังสือแต่ว่าจะเป็นแบบไหนยังไงแล้วก็ใครเนี่ยก็คงต้องรบกวนให้ติดตามนิยายนะครับ
นั่นแหละครับคือคำตอบจากเจ้าของเรื่องธี่หยดนะครับ ว่าธี่หยด 2 มีเรื่องราวทั้งหมดเตรียมเอาไว้อยู่แล้วนะครับดังนั้นรอดูได้เลยนะครับ ว่าเรื่องราวของ ผีชุดดำเนี่ย มันจะยังไงต่อไป ผมถามแกเคลียร์แล้วว่า เรื่องตอนจบของธี่หยดที่อยู่ในหนังสือที่คุณกิตเขียนเอาไว้กับเรื่องตอนจบของธี่หยด ที่อยู่ใน หนังเนี่ย มันมีการเปลี่ยนอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะชะตากรรมของตัวละครบางตัวละครนะครับผมก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้มัน จะมีผลกับ เรื่องที่จะไปต่อที่คุณกิตเขียนเอาไว้แล้วไหม แกบอกว่าตอนจบของธี่หยดเนี่ยอย่างที่บอกในสัมภาษณ์นั่นแหละครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันถูก มันถึงมันจะมีความต่างกันแต่สุดท้ายแล้วมันลงเอยมาในจุดที่เป็นฉากเดียวกัน ดังนั้นแล้วเรื่องที่เขียนเอาไว้ในธี่หยด 2เนี่ย ที่กำลังจะออกมาเป็นนิยายเนี่ยน่าจะปีหน้าได้อ่านนะครับ มันจะสอดรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์พอดี ดังนั้น ไอ้ที่ล่ำลือกันมาว่า ผีชุดดำเป็นใคร แล้วมันมาทำไมมันอยู่มันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย คำตอบจริงๆน่าจะอยู่ในธี่หยดภาคที่2ครับ อันนั้นคือเรื่องราวความคืบหน้าของโปรเจกต์ธี่หยดนะครับที่หลายๆคน ติดตามมาตั้งแต่พันทิป จนกลายมาเป็นนิยายแล้วก็กลายเป็นภาพยนตร์ที่ขายดีมากๆนะครับ <laughs> มีคนบอกว่าเอารูปลงที <laughs> แม่งน่ากลัวมากนะฮะดูดิ ผีชุดดำธี่หยด ธี่หยด น่ากลัวน่ากลัวนะเอารอดูก็แล้วกันนะครับ